สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนหรือสนใจใดๆและไม่สะกดจิตใคร บนโลกใบนี้ครับ คลิปนี้มา recap รอบของการเดินชุดเครื่องเพชรเครื่องใจต่างๆ ของเวที Miss Universe Thailand นะซึ่งต้องบอกว่างานนี้ก็คือ แพงสมกับความเป็น Universe ที่แท้จริง แพงสมกับความเป็นจักรวาลที่แท้ true คุณผู้ชมนะเพราะมูลค่าการเดินเครื่องเพชรในครั้งนี้คือมากกว่า 7,000 ล้านบาทคุณผู้ชมปรบมือ นะฮะปรบมือ โดยแบรนด์เครื่องเพชรของมาวานะฮะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์คุณผู้ชมเนี่ยซึ่งในงานนี้ก็คือเป็นการ random เครื่องเพชรนะคือใครจับได้อะไรก็คือใส่เป็นแบบนั้นนะไม่มีคำว่า privilege นะฮะใครที่จับได้เครื่องเพชรแพงก็ใส่แพงไป 40 ล้านก็มีนะฮะหลายคนก็คือแบบใส่เครื่องเพชรโอ้โห โก้มากจริงๆโก้มากจริงๆนะนอกเหนือไปกว่านั้นคืออะไรรู้ปะในงานนี้ก็คือมีการเปิดตัวมงกุฎแม่เอาดีคือมงกุฎในปีนี้ก็คือถือว่าสวยอีกมงหนึ่งเลย เพราะว่าต้องบอกว่าปีนี้คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากนกยูงพลังแห่งความมุ่งมั่นคุณผู้ชมนะชื่อของมงกุฎคือพลังแห่งความมุ่งมั่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีอีกหนึ่งนะฮะต้องบอกว่ามงกุฎในปีนี้ก็คือเป็นสีทองสีเขียวนะฮะ I love มากดูสวยมากนะฮะแต่ทีนี้นั้นก็จะบอกว่ามันก็จะมีความเป็นแบบว่านึกถึงมงกุฎของ โสภิดาอยู่หนึ่งนะฮะมีความนึกถึงแบบนิ้งโสภิดาอยู่หนึ่งนะฮะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันสีทองอะไรเงี้ยนะฮะถือว่าสวยนะสวยนะเอาดีๆนะมงกุฎปีนี้คือถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์นะฮะอ่ะในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าบรรยากาศงานเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกว่าหลายคนคือ stunning จริงๆนะฮะ stunning เวอร์มากบางคนก็บอกเลยว่ามีแกงตัวเองนะเพราะว่าต้องบอกว่า คือกองประกวดเนี่ยให้หาชุดมาเองคุณผู้ชมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะหาชุดตอบโจทย์กับการใส่เครื่องเพชรเนี่ย มันเหมือนจะง่าย แต่มันก็ยากแม่เอาดีนะฮะแล้วการที่กองให้หาชุดมาเองมันเหมือนเป็นดาบสองคมนะถ้าคนหาชุดส่งได้ก็ส่งตัวเองไปเลยอะไรแบบสวยงามเลิศหรู ถ้าบางคนคิดเยอะ นะฮะก็จะดูถมไปหมดนะฮะถมไปเลยจริงๆเพราะว่าบางคนก็คือแบบทั้งมงกุฎมาทั้งชุดเชิ้ตแบบอลังการอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะได้แล้วเนี่ยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าในคลิปนี้มีคำพูดไหนที่ทำให้คนท่านใดไม่สบายใจนะครับขออภัยไว้ด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มต้นกันที่แอนนาเสืองามเอี่ยมคุณผู้ชมนะฮะ แอนนาก็คือคนที่เดินเปิดฟอร์มเมื่อคืนนะฮะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์อีกเช่นกันนะฮะแอนนาคือเป็นคนที่เดินเปิดได้ stunning มากสวยมากคุณผู้ชมแล้วคือสะกดนะฮะ แล้ว ดูที่มือฉันสิจ๊ะ ดูที่มือฉัน เด แต่ก็จะบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นแบบแอนนาลุคนี้เนาะเพราะว่าปกตินางก็จะแต่งแบบว่าลุคแซ่บๆปากแดงๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้แต่งแบบว่าหน้าแบบดู soft ลงมาอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เลิศ ดีมากค่ะ ไงล่ะแม่ไงล่ะจ๊ะ หมุนเป็นตุ๊กตาอีกหนึ่ง ต่อที่เฟิร์สหวังโอ้ my god ขนลุก ดูกี่ทีก็ขนลุก ด้วยความที่ว่าหน้านางเก๋อ่ะมันเหมาะกับการเดินแบบอะไรแบบนี้มากคุณผู้ชม แล้วคุณนิ่งมาก นะ โอ้โห เนี่ยการจัดท่าการวางมือทุกสิ่งทุกอย่างคือ เวอร์มาก I love มาก สมกับการโชว์เครื่องเพชรมากจริงๆเฟิร์สหวังคือตอบโจทย์มาก เลิศ I love ดีแล้วหาชุดคือแบบได้ส่งตัวเองมาก เอาสิเอาสิจ้ามาเนี่ย หน้านางเหมาะกับการเดินเครื่องเพชรจริงๆเนี่ยดู รอด ดีงาม มากันที่นิต้านะฮะ นิต้าก็คือมีการใส่ถุงมือต่างๆนะ ดูแบบราชนิกูล แต่ว่านิต้าหน้านางเหมาะกับการยิ้มมากกว่าแบบ ทำหน้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาจริงๆแต่ด้วยความที่การเป็นแบบมันก็ต้องหน้านิ่งแหละแต่เรามองว่านิต้า ยังไปไม่ถึงกับการเดินแบบเครื่องเพชรอะไรเงี้ยด้วยสีหน้าอารมณ์อะเนาะคุณผู้ชม เขาเหมาะกับการยิ้มมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าดูราชนิกูลนะจ๊ะ ดูแพง ลาด เมื่อคืนธีมที่แบบว่ากองประกวดให้หาชุดมาเองก็จะเป็นชุดแบบว่าสีขาวสีดำอะไรเงี้ย นะมาเป็นแบบว่าธีมเดียวกันแล้วก็มีเครื่องหัวอะไรเงี้ยนะฮะมาต่อกันที่เฟิร์นโอ้โห posture ต่างๆคือเวอร์มากๆ แล้วคือช่วงไหล่อ่ะนางดูสง่าแล้วพอใส่สร้อยอะไรเงี้ย มันดูโดดเด่นมาก บอกตามตรง เนี่ย แค่ช่วงบ่าช่วงไหล่ก็กินขาดแล้วกับการเดินแบบเครื่องเพชรอะไรเงี้ยเพราะมันดูสง่าคุณผู้ชมมันดูระหง แต่ชุดก็อาจจะมีความแบบ เมียงอยู่นิดนึง ดูสิจ๊ะดูที่แหวนฉัน ดูจ้ะมันระยิบระยับมากขนาดไหน ทัดหูอีกหนึ่ง ปัวมาก ต่อที่นุกเกสรนะ นุกก็คือนุก การเดินต่างๆก็คือดูนิ่ง นะฮะนางเป็นคนที่เดินแล้วคือดูนิ่งสะกดได้ นะ แต่หนึ่งสิ่งใดก็จะบอกว่า เยอะ ข้างหลังดูเยอะไปนิดนึงถ้าเอาข้างหลังออกจะดูโก้กว่านี้มากคุณผู้ชม นะฮะ เนี่ยข้างหลังมันเป็นสุ่มเลย แต่ต้องบอกว่านางแบบสะกดแล้วนางดูนิ่งจริงๆ อาจจะลืมโชว์กำไลโชว์แหวนเนาะ ได้ค่ะ ต่อที่นิกลีนิกใจนะฮะเครื่องหัวต่างๆชุดเชิ้ตหัวสีทองสีทอง นะฮะ จริงๆอ่ะ ไม่ควรชุดนี้ ไม่ควรชุดนี้บอกตามตรง นางจะชอบใส่ชุดอะไรที่เป็น glitter เนาะนี่เห็นชุดนี้แล้วนึกถึงชุดที่อำลาตำแหน่งตอนประกวด Miss Thailand World เลยอะตอนที่อำลาตำแหน่ง Miss Thailand World ที่เป็นชุดแบบดรัมเมเยอร์อะคุณผู้ชม ชุด glitter อะไรประมาณนี้มันไม่เหมาะกับนางนางเหมาะกับชุดแบบเรียบๆหรูๆแบบ ทำให้ถ้าต้องทำมันชุดอะคือต้องทำให้นิโคลีนดูเพรียวอันนี้คือแบบทุกอย่าง คือไม่ได้อะมันไม่ส่งนิโคลีนนะฮะ อ่ะต่อกันที่อายการ โอ้แม่เจ้า inner แรงมาก inner คือที่สุดของที่สุด จิกทุกกล้องทุกอนู love อ่ะ love การหาชุด love การแต่งหน้าทำผม ดูแพงดูโก้มาก เนี่ย แล้วคือจิกทุกเม็ด เอาสิคะ เลิศ ดี ดีงามดีงาม เรื่องราวดีๆเวอร์สาย performance ก็คือไม่พลาดในรอบนี้นะเฟิร์สหวังอายกันนุกก็คือแบบไม่พลาดนะอ่ะต่อกันที่เคส จริงๆบอกว่าชอบชุดเคสนะชุดเคสดูแบบว่าดูเยี่ยวดีนะฮะ ดูมีความแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยมีความแหวกนู่นนี่นั่นนะ นางเดินดีนะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าก็เล่นผ้าเยอะไปนิดนึงอะไรเงี้ย เล่นผ้าเยอะไปนิดนึงนะมันเหมือนเป็นการ present ชุดมากกว่า present เครื่องเพชรอะไรเงี้ย อุ๊ยอะไรนะอุ๊ยอะไรนะ <laughs> ชอบ inner นะ inner ดูได้นะต่อกันที่เรเน่เลใจ เรเน่วันนี้ก็คือดูโก้เหมือนกันนะฮะดูแพง ดีจ้ะ เพิ่มความเป็นนางพญาอีกนิดนึง เพิ่มความนางพญาเข้าไปอีกให้มันลองหงกว่านี้อีก แต่ความแพงอะให้แต่ต้องเพิ่มความเป็นแบบว่ามาดความเป็นนางพญามากกว่านี้จะปัวจริงๆขอความนิ่งกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมก็ถือว่ามาตรฐานของเรเน่ก็คือยังใช้ได้นะ ลาด โอปอ จะร้องไห้ นี่แหละคือ Miss Universe Thailand ที่แท้จริง บอกเลย เนี่ยโอ้โห คือออร่าทุกอย่างมันออกคุณผู้ชมแล้วสีหน้าแววตาที่ส่งไปหาคนดูคุณผู้ชมแล้วคือเป็นแบบว่าการวางมือวางไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห ที่สุดของที่สุดโอปอเอาตามตรงเมื่อคืนคือดูชายนิ่งมาก รอด10 10 10ไม่หัก เนี่ยการวางมือ การ present สร้อย present แหวนโอ้โห เธอเข้าใจ feel ป่ะว่ามันคือนางพญา เนี่ย แล้วเดินลงบันไดแบบไม่มองบันไดอ่ะ performance คือที่สุดจริงๆนะอีกคนนึงเนี่ยคือต้องบอกว่า performance คือที่สุดจริงๆคือโอปอนะพัฒนาขึ้นมาก ต่อกันที่แองจี้แองใจ แองจี้แองใจเป็นอีกคนหนึ่งที่เดินดีนะ วันนี้ก็คือสว่างว่ามาเลยกับชุดขาวล้วนนะแม่นะ เลิศ ก็รูปมาเลยสิจ๊ะก็รูปไปเลยสิคะ รูปเอก ดีจ้ะ ก็มาสิก็มาสิอะไรอย่างเงี้ย เปปปี้ เปปปี้เดินปิดท้าย oh my god เจ้าหญิงมากแม่ คือวันนี้ถือว่าเปปปี้คือกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากหลังจากที่ชุดว่ายน้ำคือพลาดไปนะฮะรอบนี้คือดีมากนะชุดต่างๆคือดีนะแต่อาจจะบอกแต่แอบจะบอกว่าตรงช่วงที่เป็นสุ่มตรงนี้มันอาจจะแย่งซีนเครื่องเพชรไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แต่โดยรวม overall นะคือดูดี จริงๆ เนี่ยเป็นการปิด finale ที่แบบ สมศักดิ์ศรีกับการเป็น Miss Universe Thailand ในปีนี้จริงๆคุณผู้ชมปิดโชว์ได้ดีมาก แต่มืออาจจะโอเวอร์ไปนิดนึงละ อาจจะรูปเยอะไปนิดนึง เนี่ยเห็นปะอีตัวสุ่มๆข้างหน้ามันจะแย่งซีนเพชรไปนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าลดลงมานิดนึง จะปัวนะฮะ ถ้าเป็นการเดินแบบ แฟชั่นแบบชุดราตรีจะไม่ปฏิเสธเลยนะฮะแต่นี่เป็นการเดินเป็นแบบว่าเครื่องเพชรไงเครื่องเพชรมันต้องเด่นถูกต้องไหมฮะ ถ้าชุดลดความเป็นแบบว่า ruffle เป็นสุ่มตรงนี้ได้นิดนึงอ่ะจะปัง ต่อกันที่แอนเชลีกับการเดินเปิดตัวมงกุฎแม่ เอาดีๆมงกุฎนกยูงปีนี้คือสวยงามเวอร์มาก ลัดมงกุฎนี้จะเป็นของใคร มงกุฎนี้จะเป็นของใคร แอนชิลีสวยทุกวันที่อยู่ไทยจริงๆคุณผู้ชมเป็นคนที่สวยทุกวันที่อยู่ไทยแอนชิลีเนาะถามว่าเสียดายไหมก็แอบเสียดายนิดนึงเนาะที่ไม่ได้รู้แบบนี้ไป Universe นะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมา recap ทีละคนกันอีกรอบหนึ่งว่ายังไงรายละเอียดแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างขอพูดถึงแอนนาเสือคุณผู้ชมนะแอนนาเสือในเมื่อวานกับการเดินเปิดโชว์ต้องถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะถือว่าเอาโชว์อยู่คุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกไปในหลายรอบคือถ้าคนที่เดินเปิดโชว์เปิดไม่ดีเนี่ยนะฮะมันจะทำให้โชว์ดูกร่อยนะแต่แอนนาถือว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากนะแต่ก็จะบอกว่าการแต่งหน้าต่างๆเราก็ไม่ค่อยได้เห็นลุคแอนนาในแบบนี้นะฮะอาจจะดูเป็นแบบว่าหมองๆลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเขาแต่งหน้า soft ๆคุณผู้ชมเพราะว่าปกติเราจะเห็นแบบว่าแอนนาแต่งจัดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการรวบผมหรือว่าเป็นการแต่งหน้าที่มันเป็นแบบว่าแซ่บๆปากแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็คือเห็นแอนนาแต่งหน้าดู soft ก็คือเป็นแบบว่าเป็นลุคที่ไม่ค่อยเคยเห็นนะคุณผู้ชมเราเลยคิดว่ามันอาจจะดู drop ความเป็นแบบว่าออร่าลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่โดยรวมก็ถือว่า overall ยังคงอยู่ในมาตรฐานของแอนนาคุณผู้ชมนะฮะยังไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะกับการเดินเปิดโชว์นะครับต่อกันที่เฟิร์สหวัง เฟิร์สภัทราพรหวัง นะฮะชื่อนี้การันตีเรื่อง performance นะฮะแล้วเมื่อคืนก็ไม่ทำให้เราผิดหวังในตัวของหวังนะฮะโคตรดี โคตรดีแบบ ไร้ที่ติมาก นะครับการหาชุดมาเรามองว่าชุดนี้คือเรียบโก้ดูหรูตอบโจทย์กับการเดินแฟชั่นโชว์ชุดเครื่องเพชรชุดเครื่องเพชรว่าชุดเครื่องเพชรนะแล้วชุดนี้คือตัดโดยชาวฟิลิปปินส์ นะฮะนำเข้าจากฟิลิปปินส์เลยนะจ๊ะแม่ชุดนี้อย่างหนึ่งจะบอกว่าชุดนี้คือดีไซน์ pattern ของชุดคือชอบความที่แบบว่าเป็นแขนยาว คืนนี้ไม่ค่อยเห็นใครใส่แขนยาวมานอกจากเฟิร์สหวังเฟิร์สหวังใส่แขนยาวมาดูเด็ดมากแล้วคือมีการแหวกแขนต่างๆอะไรเงี้ยแล้วพอมันชูมือขึ้นอ่ะ มือแขนมันดูเด่นแม่เอาดีๆนะฮะแล้วนางเป็นคนที่หน้านางอ่ะเป็นคนหน้า fierce หน้าเก๋แล้วพอเดินแบบอะไรเงี้ย มันดูสะพรึง มันจะดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเธอเข้าใจ feel ปะการแต่งหน้าทำผมเอ่ยนะเรื่องชุดเอ่ยอย่างที่บอกไปนะฮะมันดูโก้มันดูแพงจริงๆนะแล้วนอกจากนั้นคือชอบการ present ที่มีการวางมือนะการวางมือที่มันอยู่ในตำแหน่งที่พอดีเห็นว่าเออฉันใส่อะไรดูมาที่ตรงนี้ของฉันนะอะไรเงี้ยนี่ก็ใจ feel ปะนอกจากมองหน้าเฟิร์สมันก็จะทำให้เราเห็นแบบว่าเห็นเครื่องเพชรต่างๆที่เขา present ซึ่งเขาก็ present การวางตำแหน่งของมือได้ดีมากนะอันนี้ยกความดีความชอบให้เฟิร์สเลยคือประสบการณ์มันทำให้เฟิร์ส เจิดจรัสในงานเมื่อคืนจริงๆนะต้องให้นะ ไปต่อกันที่เฟิร์นเฟิร์นจะบอกว่าดูสง่างามมาก นะฮะด้วยความที่ว่าช่วงไหล่เขาเป็นแบบว่า ดูสง่าเนาะพอใส่เครื่องเพชรไปโอ้โหทุกอย่างมันดูส่งไปหมดนะฮะยกเว้นชุดเนาะชุดแอบดูเมียงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะฮะชอบความใส่สร้อยแล้วคือมันดูสง่านะฮะช่วงไหล่คือสวยนะครับส่วนนุกในวันนี้นะฮะนุกก็จะบอกว่าการเดินในวันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะดูนิ่งดูเนียบดู smart คุณผู้ชมนะทุกอย่าง overall เกือบดีแล้วแต่ติดตรงที่ชุด นิดนึงถ้าเอาข้างหลังออกจะปัวกว่านี้มากนะฮะแต่นี่คือแบบข้างหลังมันแย่งซีนไปนิดนึงอะไรเงี้ยสุ่มข้างหลังอะเนาะคุณผู้ชมนะฮะควรจะโฟกัสที่แบบว่าที่แขนที่เพชรมากกว่าอะไรเงี้ยกับกลายเป็นว่าคนไปโฟกัสที่ชุดเพราะว่าชุดข้างหลังมันใหญ่ นะฮะแต่โดยรวมนะ นุกดูนิ่งดูสง่า I love นะ ไปกันที่นิกาลีน นะนิกาลีนการเดินก็คือนิกาลีนนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรที่โดดเด้งโดดเด่นสะดุดตานะฮะ แล้วก็จะบอกว่านิโคลีนเนี่ยนะไม่ควรมาชุดนี้คุณผู้ชมนิโคลีนไม่เหมาะกับชุดที่เป็น glitter อย่างนี้กับการใส่เครื่องเพชรเธอก็ใจ feel ว่าเพชรมันระยิบระยับ นะแล้วชุดมาเป็น glitter ทั้งตัวเป็นทั้งตัวนะไม่ใช่แค่บางส่วนนะมาทั้งตัวมันแย่งซีนไปหมดนอกจากนั้นคือชุดมันไม่ส่ง pattern ชุดของนิโคลีนไม่ส่ง เนี่ยข้างหลังมีโบ ตรงแขนมีแขนเป็นแบบป้องๆมาอีกอะไรเงี้ยเธอก็ใจ feel ปะ ชุดที่ควรส่งนิโคลีนคือ เป็นชุดเกาะอกธรรมดาเรียบๆอะไรเงี้ยอาจจะแหวกขานิดนึงก็ได้ให้นิโคลีนดูเพรียวมากยิ่งขึ้นเธอก็ใจ feel ที่ฉันสื่อสารไปปะควรจะเป็นชุดแบบนี้คุณผู้ชม นะ คือเห็นชุดวันนี้ นี่นึกถึงชุดวันที่นางอำลาตำแหน่ง Miss Thailand World เลยนะเป็น glitter ทั้งตัวแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งนางเอาไม่อยู่ นะเอาไม่อยู่ไม่เหมาะกับนิโคลีนนิโคลีนเหมาะกับผ้าเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็ใจ feel มา โพเอมอะจบนึกถึงสไตล์โพเอมอะประมาณนั้นแม่ เอาดีๆ นะนิโคลีนชุดวันนี้คือพาร่วงมากขนาดให้หาชุดมาเองยังพาร่วงนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือชุดเยอะแล้วมงกุฎก็เยอะอีกมงกุฎเป็นสีทองเด่นเป็นสง่าเลยแม่ มันไม่เข้า มันไม่เข้าคือต้องบอกว่าทีมคือ ต้องหาชุดให้มันส่งนิโคลีนนะจะปังกว่านี้นะฮะวันนี้คือชุดคือค่านิโคลีนไปนิดหนึ่ง นะฮะวันนี้ถือว่าธรรมดา ธรรมดาสำหรับเรานะนิโคลีนยังไม่ได้มีอะไรเป็นแบบว่าโดดเด่นสะกดใจมากขนาดนั้นนะฮะนะการ present ก็ เหมือนยกมือขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วคือจบไม่มีการแบบ เธอก็ใจ feel ว่ายกมือขึ้นมามันต้องมีการสะกดคนดูนิดนึงให้ดูสร้อยอะไรเงี้ยว่ามันดูน่าซื้อนะอะไรเงี้ยแต่นี่นิโคลีนยกมือขึ้นมาแล้ว ก็เดินลงจบ ไม่สะกดคุณผู้ชมวันนี้นิโคลีนยังถือว่าธรรมดาอยู่สำหรับเรานะครับ ต่อกันที่อายกันโอ้โห นั่นแหละค่ะ สาย performance อย่างที่บอกไปคือไม่ทำให้ผิดหวังแล้ววันนี้คือเรียบโก้หรูดูแพงมาก นะฮะ การเลือกชุดต่างๆดูพอดีพอดี มงกุฎไม่ต้องขนมาให้มันหนักหัว นะฮะ นะ inner ต่างๆที่ส่งออกมาปัวปัวปัวแล้วก็ปัว คนดูทั้งงานสะกดจักสะกดคนดูทั้งงานได้แบบไม่ต้องสะกดจิต นะฮะสะกดคนดูทั้งงานได้แบบไม่ต้องสะกดจิต นะ เนี่ยคุณผู้ชมมันคือความเรียบความเนียบความโก้ที่แท้จริงนะฮะมันทำให้เรามองเครื่องเพชรอ่ะก็จะฟีป่ะเนี่ยชุดแบบนี้คือชุดที่แบบว่าเหมาะกับการเดินเครื่องเพชรชุดเรียบๆเนี่ย อายกันคือดีมาก แต่งหน้าทำผมต่างๆนะฉันมาขายเพชร ฉันก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้ฉันจะเป็นนางแบบเดินเครื่องเพชรฉันก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้ นะ แล้วสายตาที่มองไปก็มองมาที่เครื่องเพชรฉันสิคะก็มองมาที่เครื่องเพชรฉันสิอะไรเงี้ย ได้เลย นะได้วันนี้ไอ้กันคือให้นะครับต่อกันที่เคสวันนี้คือชุดดูเก๋เวอร์ดูเยี่ยวมากดูเซ็กซี่มากนะฮะดูเปรี้ยวนะแต่ก็ต้องบอกว่า อาจจะเล่นผ้าข้างหลังเยอะไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะคนอาจจะไม่ได้โฟกัสที่เพชรเพราะว่าอะไรนางไปเล่นผ้าที่ข้างหลัง นะฮะถ้าแบบว่า ปล่อยแบบเนียบๆแล้วเดินเรียบๆโกโก้เท้าเอวอะไรเงี้ยอาจจะดูปังกว่านี้นะฮะแต่นี่คือนางดูเล่นผ้าเยอะไปนิดนึงนะครับสำหรับเคสเนาะนะเรเน่วันนี้ถือว่าทำได้ดีนะฮะแต่จะเพิ่มความนิ่งความเป็นนางพญากว่านี้เข้าไปอีกจะปังมากคุณผู้ชมนะโอปอโอ้โหขนลุก10 10 10 I love เข้าใจกันว่า I love ป่ะ ทุกคนสังเกตไหม ออร่ามันออก ออร่ามันออกมากแม่ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันดูส่งโอปอไปหมดเลยเมื่อคืนนะฮะชุดต่างๆที่หลายคนห่วงว่าเอ๊ะชุดจะดูแก่ดูเมียงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายคนก็คือห่วงในเรื่องของชุดของโอปอมาโดยตลอดเมื่อคืนชุดคือแบบดูดีมากส่งโอปอมากที่สุดนะฮะดูแบบดูสูงอะไรเงี้ยดูแบบดูเพรียวนะฮะ แล้วการเดินของโอปอนะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ performance นี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวถึงขั้นดีแล้วนะ ฮะบอกตามตรงการเดินการเหยียดขาทุกอย่างคือดูตึงการวางมืออะไรเงี้ยวางตลอดอะไรเงี้ยเห็นไหมโชว์แหวนโชว์เพชรโชว์กำไล ก็โชว์ไปเลยมานะแล้วสีหน้าแววตาที่ส่งออกมาโอ้โห ชอบมากบอกเลยว่าชอบมากนะ นี่ถามตามตรงนะว่า ถ้านางเป็น Miss Universe Thailand นะ ทุกคนจะโกรธไหม นี่ไม่โกรธเลยนะเห็นเมื่อคืนนี้บอกเลยว่าไม่โกรธ นะฮะแล้วถ้า prelim ทำได้อย่างนี้นะ แม่ไม่มีคำไหนจะพูดแล้ว ไรที่ติจริงๆนะฮะแล้วจะบอกว่า หลายคนที่บอกว่าน้องยังไม่ควรมงหรอกเพราะว่าน้องเนี่ยอายุน้อยเกินไปอายุแค่18ปีเองยังไม่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ มาปีหน้าไหมนะพักอีก 2-3 ปีค่อยกลับมาให้มันดูเป็นสาวสะพรั่งมากกว่านี้ นี่บอกตามตรงว่าณตอนเนี้ย ผลงานของโอปอก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าเขาสามารถมง Miss Universe Thailand ได้แล้วทำไมเขาต้องกลับมาปีหน้าเขาต้องกลับมาทำไมในเมื่อปีนี้เขาสามารถมงได้ทำไมต้องให้เขากลับไป ถามหน่อย คือข้ออ้างแบบนี้บอกว่าน้องเด็กไปน้องยังไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยมันเป็นแค่ข้ออ้างของแฟนคลับบางกลุ่มที่ไม่อยากให้โอปอมงนี่พูดเลยนะเพราะอะไร นี่มองว่าโอปอมงได้ จริงๆนะฮะ นางสวยแบบ สวยสะกด สวยสะกดแบบไม่ต้องสะกดจิตไม่ต้องนั่งมโนบอกเลยโอปอนะ I love มากให้เลยอะให้เป็นที่หนึ่งเลยงานเมื่อคืน10 10 10 I love มากจบนะแล้วแบบเดินไม่มองบันไดชอบความที่เดินไม่มองบันไดแม่ เลิศ นะฮะแองจี้ ขาวสว่างออร่านะชุดเอยอะไรเอยดู clean มากนะ แต่อาจจะแบบเล่นใหญ่ในส่วนของการ present ไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะเปปปี้โอ้ปิดโชว์ finale ได้แบบ ได้ดีมากวันนี้ต้องชมทั้งแอนนาเสือเปิดโชว์ได้ดีเปปปี้ก็ปิดโชว์ได้ดีคุณผู้ชมนะฮะคือ ดูเป็นแบบเจ้าหญิงจริงๆอ่ะเธอก็ใส่ feel ปะแล้วมาคนสุดท้ายอ่ะทุกอย่างดูเต็มไปหมดเลยนะฮะ หัวชุด นะฮะ ส่งกันเป็น finale จริงๆแล้วคือเอาอยู่แล้วก็ใจคำว่าเอาอยู่ไหมชุดมันส่งมันเยอะแต่ชุดมันส่งนางงามเนี่ยดูเป็นเปปปี้เป็นตัวอย่าง นะฮะถือว่าเป็นการกอบกู้เป็นการคืนฟอร์มของเปปปี้ได้เลยงานเมื่อคืนเอาตามตรง นะฮะแต่อยากจะตินิดนึงคือถ้า ruffle ตรงอกมันเล็กลงมากว่านี้ได้นิดนึงจะปังมากนะฮะเพราะเป็นการโชว์เครื่องเพชรตรงคอเนาะอันนี้คือ ruffle ตรงอกอาจจะแย่งซีนสร้อยตรงคอเป็นนิดนึงอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าลดตรงนี้ได้จะปังคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปคือมันคือการเดินโชว์เครื่องเพชรนะมันไม่ใช่การเป็นแบบว่าเดินโชว์ชุดราตรีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรมันต้องเด่นมันต้องเด่นนะฮะอันนี้คือติเรื่องเดียวนะกับการเล่นมือเยอะไปนิดนึงรูปเยอะไปนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างนี้เยอะไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะ ถ้าลดตรงนี้ได้จะให้ไปเลย10 10 10นะฮะนอกนั้นคือดีไปหมดเลย บอกตามตรงว่าดีไปหมดเลยเปปปี้ top form มากเมื่อคืน top form มากจริงๆนะ inner ต่างๆคือให้นะทุกคนจะสังเกตมาว่า คนส่วนใหญ่ที่ ดูรอด นะฮะดูรอดแล้วคือดูปังดูปัวดูเป็นนางพญาในเมื่อคืน จะเป็นคนที่แบบ ชุดไม่ต้องอะไรเยอะ ชุดโก้โก้เรียบๆนะหัวเหอะไม่ต้องใส่มงกุฎไม่ต้องใส่ เอาอยู่ นะเอาอยู่ยกตัวอย่างเช่น First อายกันโอปอต่างๆ I love มากบอกเลยว่า I love มากนะฮะอ่ะสรุปส่งท้ายนะคนที่เราชอบให้มาเป็นที่หนึ่ง โอปอ โอปอ10 10 10ได้ใจไปเลยสมมง นะเรียกได้ว่าสมมงแล้วคือสวมมงกุฎได้เลยในปีนี้มงนกยุงเป็นของโอปอได้ไหม คนที่สองที่ให้อายกัน สะกดจิตสะกดใจสายตา inner คือพุ่งให้เลย look ได้เหมาะกับการเดินเครื่องเพชร 3เฟิร์สหวัง นะเฟิร์สหวังคือเหมาะกับการเดินเครื่องเพชรตอบโจทย์การเดินเครื่องเพชรมากดูโก้ดูหรูดูแพง นะฮะดูโก้ดูหรูดูแพงดูแหวกกว่าคนอื่นในส่วนของชุด นะฮะเอาดีๆคนที่4ที่ให้คือเปปปี้เปปปี้ปิดโชว์ได้ดี นะฮะดูเป็นเจ้าหญิงดูราชนิกูล นะนี่แหละ4คนนี้จะให้โอปอ อายกัน เฟิร์สหวังและเปปปี้ให้4คนนี้สำหรับเราในงานเมื่อคืนนะฮะนะคลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ชอบใครเชียร์ใครรักใครคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้คุณผู้ชมนะฮะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ